สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้พบกับผมหน่องแลนเดอร์ที่ ศาลากลางน้ำตำบลบึงพะไล นะครับที่นี่ครับผมอำเภอแก้งสนามนางจังหวัดนครราชสีมาครับผมด้านซ้ายมือของผมนี่นะฮะจะเป็นสะพานไม้100 ปีครับ ด้านทิศใต้ตรงนี้ครับ นู่น ฟูบสูงไกลๆครับผมมาซ้ายอีกสักนิดหนึ่งครับผม ฟ้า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 ประมาณนี้ครับผม ศาลากลางน้ำนะครับซูมไปเลยนะครับผม360 องศานะครับสะพานไม้100 ปีทางทิศเหนือครับผม ปั๊บนะฮะไปอีกนิดนึงครับผม ปึ๊บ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  เป็นความประทับใจนะครับที่นะฮะศาลากลางน้ำนะฮะมีพระประธานอยู่ที่นี่ด้วยครับผม ขอขอบพระคุณครับสำหรับการรับชมจากลากันเลยครับท่านครับ